เอาละครับพี่น้องในคลิปนี้นะครับผมกับสิพาพี่น้องมากินกุ้งแช่น้ำปลานะครับผมแต่ว่ามึงไปแล้วมันจักมันกุ้งแช่น้ำปลาหรือว่ากุ้งราดพริกครับพี่น้องครับ <laughs> พริกแดงจึงครึ่งแต่ว่าน้ำลายแตกแล้วครับพี่น้องครับกุ้งแช่น้ำปลานั่นล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดพร้อมแล้วเฮาไปแซ่บไปนัวนำกันโลดพี่น้องไปกันโลดแซ่บๆนัวๆสวัสดีครับพี่น้องครับมาเรียบร้อยเดี๋ยวมาทำการแสดงกันนะครับผมกับเมนูมื้อนี้ก็ กุ้งแช่น้ำปลานะครับหรือว่ากุ้งราดพริกนั่นเองนะครับพริกแดงจึงครึ่งเลยนะครับผมกินกับผักแก้มมี ต้นหอมแล้วก็พริกหวานนะครับผม2หน่วยนะครับผักนิดหน่อยบักแตง2หน่วย มาลุยกันครับผม แซ่บๆเมนูนี้ บ่ได้กินโดนคือกันนะครับ กุ้งแช่น้ำปลากุ้งโตบักใหญ่นึงนะครับผมมึง ช่วยมึง พูดอ่ะ อู้ ใหญ่ครับ เผ็ดจวดจ้าดครับพี่น้องมา ลุยกันเลย แซ่บๆอยู่ทางใต้มันก็จะเป็นกะหล่ำซอยนะครับผม มา คำแรกเผ็ดๆจักหน่อย หวาน นี่ก่อนเลย พริกหวาน สุดยอด กะหล่ำซอย อย่างนี้เลยครับ กุ้งใส่ไง กุ้งทะเล น้ำจิ้มแบบ3รส เค็มเปรี้ยวหวาน สุดยอดพี่น้อง สดชื่นเลย สวงวะ มือขึ้นนักไปหน่อย สวงเลย นี่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ สุ ผักชี เอาหากมันมาตำ พริกหวาน กรอบหวาน สุดยอด แก้คาวจักหน่อย อร่อยเลยทีเดียว โอ้ลืมกระเทียม ลืมหั่นกระเทียมมาใส่นำ พริกหวานดี แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ มันจังถึงใจ นี่ กุ้งหวาน ล้างอย่างสะอาด ครับ อื้อหือ แบบนี้เลยคำโตๆ พร้อมแล้วงัด สุดยอด เมนูนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงโดนแล้วนะครับ กุ้ง แซ่บมาก <laughs> อิหยังที่ว่าเรามักแล้วเราบ่ได้กินโดนนะครับ มันสุดยอดอีหลี แซ่บ หูคืออื้อวะเนาะ สวงวัก กุ้งตัวบักใหญ่ ใส่ใหญ่ น่ากินไปหมดหนึ่ง สอง สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด กินจัก10 โตพอ อิ่ม <laughs> ไว้ให้กินมื้อหลังแช่ไว้เย็นๆกิน ครับ ไว้กินมื้ออื่น มันบ่แม่นตัวน้อยนะพี่น้อง <laughs> บักใหญ่อะ 10 ตัว เอาละครับพี่น้องถึงเวลาอำลาพาจากแล้วนะครับผมเมนูกุ้งแช่น้ำปลามื้อนี้ก็แซ่บหลายนะครับแซ่บคักแซ่บแน่นะครับบ่ได้กินโดนนะครับผมอันใดที่ว่าเฮาบ่ได้กินโดนแล้วมากินมัน แซ่บอันของที่เฮามักนะครับบ่ได้กินโดนแล้วมากินมันก็แซ่บนะครับผมกับเมนูนี้กุ้งแช่น้ำปลาหรือว่ากุ้งราดพริก นะครับผมมึงมันจะพริกแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง แซ่บหลายนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนุร้อยเอ็ด channel นำนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปที่แซ่บแซ่บนะครับพี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดยอดสวัสดีครับ